โอเคค่ะเนาะได้มาหับแรงวันใหม่ค่ะเนาะ เอามารับรางวัลใหม่กัน สิบวันเมื่อไหร่ค่ะเนาะ อันนี้ก็ใจธรรมดาค่ะเนาะ เตียงขึ้นกว่าค่ะเนี่ยลูกก็หับเตรียมเจ้าเออเตรียมเจ้าอะไรนะครับกลางขึ้นดึกเลยนะ
Okay.
อันนี้เขาเปิดเลือกกันเนาะ มันมีให้เลือกลูกแก้วสามอันนี้แล้วก็ชิว สกินชิวสีเหลืองค่ะเนาะ ยอสกินอันเนี้ย เออรัดกำไทยเนี่ยอย่างเนาะจึงอาลัมอาลัม ยอสแกนแผ่นไอ้สกินแผ่นตา <laughs> พูดผิด แล้วสกินทาร่า ที่เขาใครเปิ้นได้สกินหมูลับเนาะ อันนี้ค่ะเนาะ
Okay.
เขาก็ตกลงเลือกสกินหมูลับนี่แหละ วิวซับซับซับเอ้ยเท่
Wow.
สวยมากเนาะ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาลองสกินกันนะคะเนาะ